ดีค่ะ กิฟจากร้าน Coach by Gift นะคะ คิดจะซื้อกระเป๋า Coach แท้ อย่าลืมคิดถึงร้าน Coach by Gift ค่ะ แล้ววันนี้นะคะกิฟจะมารีวิวกระเป๋า Coach รุ่นใหม่อีกแล้วนะคะ เป็นทรงที่สะพายง่ายนะคะ ก็จะไซส์มินิน่ารักน่ารักนะคะอ้อลืมบอกไปนะคะว่าถ้าจะซื้อนะคะสามารถที่จะโทรมาได้ที่ 092-471-6655 นะคะ หรือจะ add ไลน์ก็ได้นะคะ @coachbygift ค่ะ หรือว่าจะมาที่ร้านก็ได้นะคะ ร้านอยู่ตลาดหลังการบินไทยนะคะ 5 แยกลาดพร้าวนี่เองค่ะ มาเรามารีวิวก่อนเนาะ เพราะว่าจะมีลูกค้าหลายคนนะคะ ดูรีวิวเราไม่จบนะคะ ตอนท้ายกิฟจะให้แบบเป็นเบอร์โทรที่อยู่ร้านไว้นะคะ แต่ว่าดูไม่จบเนาะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะสั่งซื้อยังไงนะคะสำหรับกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ นี่น่ารักมากเลยนะ จะมีสายสั้นนะคะ แล้วก็มีสายยาวนะคะ มี2สายด้วยกันนะคะ ตัวสายสั้นนะคะ สามารถที่จะถอดออกได้นะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ก็คือเอาออกเนาะ แล้วก็เอาสายยาวมาใช้แทนนะคะ ในกรณีที่เราเกะกะหูสั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่อยากจะถอดออกก็เกี่ยวทั้งสองสายเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวกิฟทำให้ดูนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ กิฟให้ดูด้านหน้าชัดๆนะคะ นี่จะเป็นโลโก้นะคะโค้ชสีทองค่ะรถม้า และหนังตรงนี้นะคะจะเป็นหนังแท้นะคะ มันก็จะมีลายของหนังปรากฏให้เห็นอยู่นะคะ นี่อันนี้จะเป็นด้านข้างของกระเป๋านะคะ ทั้งสองข้างค่ะ อันนี้จะเป็นแท็กหนังห้อยนะคะ บวกไข่ปลาของโค้ชนะคะ นี่ไข่ปลาโค้ชก็จะเป็นเม็ดเหลี่ยมๆนิดนึงนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีช่องนะคะ1ช่องนะคะ อยู่ที่ด้านหลังของกระเป๋าค่ะ แล้วก็จะเป็นก้นกระเป๋านะคะ นี่ อันนี้จะเป็นสีดำล้วนทั้งหมดเลยนะคะ อะไหล่สีทองค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรหัส 5500 นะคะ 5500 ค่ะ ราคาเต็มของเขาอยู่ที่ 328 เหรียญนะคะ อันนี้จะเป็นป้ายราคาของเขานะคะ ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ ตัวซิปของเขานะคะ ซิปตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเขียนรูปตัว J นะคะ นี่ดูมือของกิฟนะคะ รูปตัว J เนาะ เรามาดูด้านในของกระเป๋ากันค่ะ ด้านในนะคะจะบุเป็นหนังกำมะหยี่สีออกม่วงม่วงน้ำตาลน้ำตาลเลือดหมูนะคะ จะเป็นช่องโล่งๆ1ช่องนะคะ แล้วก็จะมีช่องใส่การ์ดนะคะ ใส่พวกโทรศัพท์เล็กๆนะคะ หรือเป็นแบบการ์ดหรือเป็นเงินเนี่ยอยู่ตรงนี้1ช่องนะคะ แล้วก็จะมีป้ายหนังห้อยนะคะ เย็บติดอยู่ด้านในของกระเป๋าค่ะ แล้วก็จะมีป้ายผ้านะคะ อยู่ด้านขวามือของกระเป๋านะคะ เย็บอยู่ตรงตะเข็บนะคะ นี่เดี๋ยวจะพยายามแหวกให้ดูนะคะ นี่จะมีป้ายผ้าอยู่เห็นไหมนี่จะเป็นรถม้านะคะ ข้างหลังก็จะเป็นประเทศที่เขาผลิตนะคะ อันนี้จะเป็น made in Cambodia ค่ะ นี่จะเป็นผ้านะคะ เป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ เดี๋ยวกิฟจะลองใส่สายยาวให้ดูนะคะ สายยาวนะคะ นี่จะเป็นตะขอค่ะ ตัวสายยาวสามารถปรับระดับความยาวได้นะคะ นี่ก็จะเกี่ยวแบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากใช้สายสั้นนะคะ แล้วก็ใช้แค่นี้เลยเนาะ แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากใช้สายสั้น แล้วก็ถอดออกไว้ที่บ้านก็ได้นะคะ หรือจะแขวนไว้ด้วยกันเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็จะ cross body ได้เนาะ ตรงนี้สามารถทำให้มันสั้นขึ้นได้นะคะ เนื่องจากว่ากิฟถอยไม่ได้แล้วติดฉากนะคะ นี่จะประมาณนี้นะคะ ไซส์ของกระเป๋าจะแบบนี้ค่ะ สามารถที่จะใส่กระเป๋าตังยาวนะคะ ใส่โทรศัพท์มือถือได้นะคะ iPhone นะคะ ใส่ได้ทุกอย่างเลยค่ะ ตัวสายสั้นนะคะ สามารถคล้องไหล่ได้ไหม เดี๋ยวกิฟจะลองคล้องให้ดูค่ะ นี่นะคะ สามารถขึ้นไหล่ได้เช่นเดียวกันเลยค่ะ ก็ถือว่าไม่ฟิตไม่ติดแขนนะคะ เป็นทรงที่โอเคเลยค่ะสำหรับสีดำนะคะ แล้วก็กิฟนะคะจะมีอีกสีหนึ่งด้วยนะคะ นี่มีลาย C ค่ะ อันนี้จะเป็นดำล้วนค่ะ อันนี้จะเป็นลาย C น้ำตาลนะคะ เรามาดูใบที่2กันเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นลาย C ค่ะ เป็นแคนวาสนะคะ มีโลโก้รถม้า ตรงนี้จะเป็นหนังสีน้ำตาลค่ะ กุ้นด้วยหนังสีดำค่ะ นี่เป็นด้านหน้า ด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็เป็นหนังสีดำค่ะ แล้วก็จะมีแท็กห้อยโค้ชอยู่ค่ะ นี่ก็เป็นด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นช่องใส่ของเหมือนกันนะคะ กับสีดำล้วน นี่จะเป็นด้านข้างค่ะ ตัวหูนะคะจะเป็นสีน้ำตาล น้ำตาลเดียวกันกับตรงกลางกระเป๋านะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แน่นอนค่ะ ลายของเขานะคะจะไม่เหมือนกับใบตะกี้นะคะ รหัสก็จะไม่เหมือนกันแน่นอนค่ะ ก็จะเป็น 5498 นะคะ 5498 ค่ะ ราคาเต็ม 328 เหรียญเช่นกันค่ะ นี่เป็นด้านหน้าด้านหลังของป้ายกระดาษโค้ชค่ะ แท็กหนังห้อยบอกไปแล้วเนาะ ซิปอันนี้จะเป็น YKK นะคะ YKK แนวตั้งเรียงลงมานะ YKK นะคะ อยู่ที่สันซิปตรงนี้นะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นหนังกำมะหยี่เหมือนกันค่ะ สีออกน้ำตาลน้ำตาลเลือดหมูนะคะ แล้วอันนี้จะเป็น care card ของโค้ชนะคะ นี่จะเป็นข้างในก็จะมีป้ายหนังนะคะ เย็บติดอยู่เหมือนกันค่ะ มีรหัสกระเป๋านะคะ มี lot number การผลิตเช่นเดียวกันเลยค่ะ ตัว care card นะคะ ทั้ง2อัน นี่จะเป็นไซส์มินิแล้วนะคะสำหรับไซส์นี้ค่ะ ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะคะ ไซส์ของ care card ก็จะเล็กลงไปนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ สายสั้นนะคะ ขึ้นไหล่ได้เหมือนกันเลยเห็นไหม เก๋มากเลยอ่ะใบนี้คิดว่าใบนี้สวยดีเนาะแล้วก็ สายยาวนะคะ ก็มีเหมือนกันค่ะ จะเป็นสายหนังสีน้ำตาลเดียวกันนะคะ เดี๋ยวกิฟจะลองใส่ให้ดูค่ะ เดี๋ยวจะ cross body ให้ดูนะคะ นี่ประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็นยาวสุดนะคะ ยาวมาก แล้วก็ต้องปรับให้มันขึ้นมานิดนึงนะคะ สามารถพกพาไปไหนก็ได้นะคะ โทรศัพท์มือถือใส่ได้เรียบร้อยนะคะ สามารถที่จะ ทะมัดทะแมงนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะไปทำงานนะคะ ไปเข้าออฟฟิศนะคะ ก็ใช้สายสั้นนะคะ ถ้าเสาร์อาทิตย์จะไปเที่ยวนะคะ เราก็ใช้สายยาวได้เลยนะคะ ก็ดูทะมัดทะแมงดีนะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กิฟด้วยนะคะ สามารถ ขอดูตัวจริงได้ที่ร้านนะคะ ร้านเปิดทุกวันเลยไม่มีวันหยุดนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย